พลังสตรีสร้างบทบาท สร้างคุณค่าชีวิต โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน
ความสำเร็จของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่กู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพ อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี การช่วยลดปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำการละเมิดสิทธิสตรีในสังคมไทยให้น้อยลง ให้สตรีได้ยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองได้จากการสร้างอาชีพคือหนึ่งในการดำเนินงานที่สำคัญของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนโครงการต่างๆของกลุ่มสตรีด้วยการเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำดังเช่นโครงการทอผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มสตรีทอผ้าไหมไทยบ้านบอนหมู่ที่สองตำบลบอนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีไม่เพียงแต่ประสบผลสำเร็จจากการดำเนินโครงการ หากแต่ยังกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนชุมชนใกล้เคียงในการสร้างงานสร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกิดขึ้น
ตอนที่เฮายังบ่ทันได้รวมกลุ่มกันมาทอเนาะค่ะก็ต่างคนต่างขายรายได้ก็บ่ค่อยดีนะคะซ้ำแย่งลูกค้ากันนะคะอันกดราคาลงบัดพอมารวมตัวกัน รายได้เฮาก็จะเพิ่มขึ้นความสามัคคีเฮาก็ได้มาของคนในชุมชนนะคะเพิ่นก็มาให้คำปรึกษาว่ามันจะมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดเพิ่นก็มาแนะนำให้ทั้งกลุ่มรู้เฮาก็เลยได้ ร่วมตัวกัน ไปสมัคร เป็นสมาชิกของกลุ่มบทบาทสตรี แล้วก็เฮาก็ได้ ขอกู้ยืมเงินทุนในส่วนนี้ออกมาค่ะ เฮาได้เงินจากอันกองทุนมาบริหาร สมาชิกก็จะทอผ้าเขามาส่งกลุ่มก็จะเป็นคนรับซื้อไว้นะคะแล้วก็สิ้นปีเฮาก็จะขาย ได้ผลกำไรมาเฮาก็จะปันผลให้สมาชิกส่วนหนึ่งเฮาก็จะเอาการไว้เป็นสาธารณะคณะกรรมการดำเนินงานก็จะมีอันฝ่ายขายฝ่ายผลิต ฝ่ายตรวจสอบอยู่ในกลุ่ม สมาชิกมีการออมการร่วมตัวกันแล้วก็มาออมแล้วก็ขายผ้าได้เฮาก็มีการเอาผลกำไรไปปันคืนผลให้สมาชิกนะคะหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนค่ะหรือก็ถ้าผู้ใดมีกำลังหลายก็มากกว่านั้นค่ะแต่ว่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อเดือนอันทางกลุ่มก็ได้มีกิจกรรมออกไปขายตามงานโอท็อปที่ทางพัฒนาชุมชนอำเภอเพิ่นจัดไว้ให้หรือว่าทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพิ่นได้จัดขึ้นในส่วนของจังหวัดทางกลุ่มก็จะออกไปขายแล้วก็ออกเอาสินค้าไปนำเสนออยู่ประจำค่ะ ร่วมกลุ่มกันมาได้อย่างยืนขึ้นมาทุกวันนี้นะคะคือส่วนหนึ่งก็คือทั้งสมาชิกได้มีการสามัคคีรวมแรงรวมใจกันและผลักดันการช่วยเหลือของพัฒนาชุมชนบ่ว่าสิทางอำเภอหรือทางจังหวัดจะเพิ่นจะมาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่การเฮ็ดบัญชีที่บ่ถนัดการอบการย้อมแล้วก็เพิ่นก็มาสนับสนุนเงินเงินทุนส่วนหนึ่งแล้วก็มาสนับสนุนจะเป็น เส้นไหมมาให้กับกลุ่มเฮาส่วนหนึ่งค่ะ ทางกลุ่มก็ขอขอบคุณที่ทางพัฒนาชุมชนได้ให้โอกาสกับคนในชุมชน แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นแหล่งเงินทุนในการพัฒนาสตรีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น